เคเคเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีกูด้วยสัตว์ mark bomb หน่อยคนตายแล้ว mark bomb หน่อยบักพวก อุ้ย
mark อยู่ mark mark อยู่ mark อยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายแล้ว ตายหลังตัวท้ายหลังตัวท้าย เกมเส้น bro แต่เกมเส้น bro โอ้โห ผมบอกแล้ว
ครอบครัวพ่อแม่พี่น้อง
มันสไนไม่ได้เกิดหรอกพวกมึงอ่ะไอ้เหี้ย ดูดูปิงเลยดูปิงมันนะ
ฮัลโหลฮัลโหลคนไทยเปล่า
เฮ้ย
ครับ
คนไทยครับ
เอาไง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  คุยก่อนคุยก่อนคุยก่อนเอาไงเอาไง
คุยไม่มีคุย
ไม่มีคุยเลยเหรอได้ได้ได้ เล่นสไตล์แรงเลยนะงั้นอ่ะ
เหมือน
สไตล์แรงเลย
เหมือนเรา
ไปเว้ย
มันโดนนัดเดียว
sorry
แกมละ
โด
นนะโดนนะ
ข้างบอมด้วย
กระโดดมาให้กู
ขวาเคลียร์ขวาเคลียร์
สวยเจฟ
ขวาใกล้เคลียร์
มี
เออเจ๊คมเพื่อน
ไหนวอยบอลไหนวอย
พี่บูมฮิว
เฮ้ยบีดันมาบีดันมากล้าบีดัน
พี่ฮิวตัวเองไปแล้ว
เจ็ดโลเจ็ดโล โจเล็ต
ตายตัวเพื่อน
ไม่ได้กระโดดเฮ้ย
One enemy remaining.
ตัวท้ายอยู่ซีทีแน่นอน confirm อ้า
เฮ้ยมาดิมาเลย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 
เล่นให้เด็กมันดู ไป ตอนนี้มันอยู่ บี ห้า แล้ว เราวิ่งไป A ดีกว่าไป ไป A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 
ใช่หรอ
อ่าไป A ไป A แต่
เฮ้ย
เอออยู่ บี ห้า แล้ว
อ๋อโอเคโอเค
อ่านเกมขาด
อ่านเกมขาดจริง
แกหลอกมาหมดแล้วตอนนี้
ได้ครับได้ครับ
ไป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 อยู่อยู่จริงอยู่จริงอยู่จริงไปเลยเพื่อนไปเลยไปเลยเลยเข้าเลยเจ็บ
เฮ้ยไม่มีเลย
ไม่มีไม่มีไม่มี บี ห้า วากิวกูบอกแล้ว กูอ่านมันออกกูอ่านมันออกกูหลอกมัน ลุยดอกทอง กูรู้นะ เฮ้ยอยู่ซีทีตัวนึงสวยพี่เอ้ย
One enemy remaining.
ขวาขวาขวา
ตาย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 
ไม่โคตรแบบ
เฮ้ยโหดปะ
โคตรเก่ง
อ่านเกมขาดจัดกูบอกแล้ว
บีเอทั้งตัวแล้วอยู่บีห้าตัว
ก็กูบอกแล้วกูอ่านเกมขาดเพื่อน
อันนี้เจ็บเจ็บมาเยอะนี่หว่า
โถพี่ผมพี่เอ๋ยรู้ว่าผมวิดพื้นในแรงอะแบบห้องการการเวลาตอนนั้นกล้าผมเป็นมัดๆละ ห้องการเวลาในแรงอะ ไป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  เฮ้ยอยู่ไหนอะ ตาย
ลองตุ๋ยกลางไว้นะลองตุ๋ยกลางไว้เฮ้ยที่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 
เฮ้ย
เหลืองเจ็บ
เฮ้ยเฮ้ยพี่บูมพี่บูมแอบไว้พี่บูมแอบไว้พี่บูมแอบไว้ตายตายพี่
สองตัวสามตัวตรงนู้นเลย
ทีสอง ทีสอง
Last player standing.
โอ้โหยันแม่
ตายบร
ใช่
โดนพี่เอ๋ยแม่งไล่ได้ไม่ไกลแล้วนะพี่เอ๋ยนะแม่งโคตรโคตรแบบ
มันต้องตัวใหม่แล้วพี่
อืม
กาก
ตัวนี้ตัวนี้มันไม่ไหวแล้วพี่ไม่เป็นไร
แพทนี้มันยังไม่ได้ดิ
อืม
เอา
เอาเฟดปะล่ะพี่ผมมีสูตรให้เอาปะเนี่ยปลาขึ้นไปบนนี้เห็นทั่วแมปเลยนะคนนั้น
มันยังใช้ไม่ได้
ไม่ตรงนู้นในหอคอยเนี่ยพี่
จะตายห่าแล้วมันจะตายห่าแล้วเจฟหลบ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 เจฟเวนเจฟเจฟเจฟถอยเพื่อนไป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 
ก็คุณอยู่ใครไป
กล้ากล้าเอาได้กล้าเอาได้
ประมาณกล้า
โอ้โหยัดแม่สี่สิบเอง
บี แชมเบอร์บีใกล้
มันสู้มิดสองตัว
เป็นฮิวมีบร
หนังสัตว์คาเบเอ็กกูอะในแรงอะก่อนที่กูจะเปิดดีเลย์กูโดนมาก่อน อย่างเงี้ย
บัสเหี้ยเก่งเกินไปพวก
พี่ผมว่าเราเดินซัดเอเหมือนที่เราเคยทำไหม
โอเค
ไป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 
เราท่าเยอะเลยจะท่าเยอะทำไมวะในเมื่อเดินไปยิงก็จบ
จริงพี่
เฮ้ยมันมันเล่นตรงนี้
Get out of my way.
ก็ยิงเขาไงพี่
สวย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 ไม่เป็นไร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 
Down A.
มุมอะไรวะนะ
แม่
Player standing.
ไป
พร้อมยัง
พี่ออกรูนี้
พร้อมยังพักพวก
รูนั้นไม่ค่อยปลอดภัย
พร้อมยัง พร้อมนะ
ไป
พี่พร้อมแล้วบอกผมเลย
สามสองหนึ่งออกเฮ้ยมันอยู่บนกล่องสามสองหนึ่งเอา
อยากวัดกับแมงไว้ครับ
โอ้ เอสองตัวเฮ้ยไวเปอร์อยู่ไวเปอร์อยู่เอไวเปอร์อยู่เอไวเปอร์ได้อยู่เอ
ป่วยเลยอยากจะวัดมากๆเลยลุยหนังสัตว์
มีตัวนึงพี่
ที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 
วาบวาบวาบแล้ววาบแล้ววาบแล้ว
ตามไปรวมนะ
เอาบอมไม่อยู่
ผมอยู่ที่บัส
มันมันชูมิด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 เฮ้ยเฮ้ยฮันน่าเอ้า
ตาย
สวย
ลุยลุยสั่นควายโซว่าอยากจะวันมินมากๆนะ
พี่ผิวมากอ่ะ
เนี่ยอยากวันมากๆเหรอ
ร้องอ่ะ
บัตรเอากลาง
เอาแม่งเลย
แกน
เจ็บเจ็บวัดไปเจ็บเจ็บเจ็บวัดไปเจ็บสวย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 
สวย
ตายเฮ้ย
ตัวนึง
เฮ้ยเอเชีย
คุยอะไรสัตว์
เราอยู่หน้าพี่บุ๊
ไอ้เหี้ยปากมึงโคตรเหม็นนะมึงโดนกูยิงอ่ะเกี่ยวอะไรกับปากเหม็นวะอ๋อไม่พูดไปงั้นแหละ
ขึ้นไป
พร้อมนะพร้อมนะลูกแคนพร้อมนะ
ขึ้นขึ้นวัดเลยขึ้นวัดเลย
ได้ได้ครับลูกพี่
เน้นหน่อยนะเจฟ
ได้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 
ผมขึ้นนะพี่
You want to play? Let's play.
เฮ้ย
มัน ulti ไหนวะ
โอ้ยเหี้ยแม่ง ulti ข้างหลัง
ulti ไหน
เนี่ย A เนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันดัน mid มามันดัน mid มาไปอยู่ข้างบนจ้า confirm confirm พร้อมยัง
สองหนึ่ง peek
สามมัน wall mid เหรออ้ายอีสัตว์ดอกทองทางเย็ดรอแป๊บ
ไหนไม่เห็นมีใครเลย
มันมาจริงครับ
เฮ้ย
เฮ้ยปิดพิษแล้ว
เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่ Viper อยู่นี่ Viper อยู่นี่
ตาย
เหรอ
ไอ้เหี้ยอยากเอาวัดเหรอ
A สองตัว A สอง
สมเพศ
A สองตัว
กูรับ
คัตเตอร์เหรอ
เดี๋ยวบอกเคลียร์
เฮ้ย
กลางบอมเคลียร์กลางบอมเคลียร์
Blocking sight.
กลางบอม
โอ้ยหลักตัวเลยเหี้ยหลักบอมเต็มไปหมดเลยพี่บุ้มมีพี่บุ้มมีซุปสวยพี่ซุปซุปสวยอืมนั่นแหละพี่
Spike down A.
เฮ้ย
ตายอยู่ซีดีข้างบนอ่ะ
thirty seconds left.
ผมเองพี่
One enemy remaining.
มีซุปพี่บุ้มเก่งบีป่ะขนมวอให้เลย
เล่นไม่วาง
ขนมวอให้เลยพี่
เยี่ยมน้อง
เล่นที่เลย
ไม่ไม่ต้องเปิดวอลไว้
ได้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 เลยเลยเลยพี่
เฮ้ยมึงวอลเชี่ยแล้วน่ะเดี๋ยวนี้บอกงี้หรอ
วอตูดไง
ตูดสามสอง
โอ้ยมันมากาสองคนมันเรียกพวกมาแล้วโอ้มันยิงศพผมด้วยพี่
พี่พี่ตบผมด้วยเหรอ
เออ
อุ้ยแรงจังอาจารย์
เฮ้ยเฮ้ยสวยมี yellow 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 อีกตัวหนึ่ง yellow อีกตัวหนึ่ง
Last player standing.
yellow อีกตัวหนึ่ง yellow อีกตัวหนึ่ง
Spike down B.
โอ้โหผมบอกแล้ว
ครอบครัวพ่อแม่พี่น้อง
เออมัน snipe ไม่ได้เกิดหรอกพวกมึงอ่ะไอ้เหี้ย
ลาล่า
จับได้บัตรขอมา
เหี้ยแม่ง
เอาเรามา
ไม่ยิงศพ
จริงยิงจบเลย
แต่กูโกรธเลย
เฮีย
มีกับพี่เอ๋ยเลยเหรอ
เออ
ไอ้สัตว์พี่เอ๋ยเคยทำอะไรให้มึงวะ ไปพวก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 ไป
Reloading.
อุ้ยพี่เดิน
พี่บูมพี่บูมไม่เหี้ยเกินไปพี่
โกรธแล้ว
ไอ้เหี้ย
เหี้ยแม่ง
ส่งได้ส่งได้พี่ส่งได้ส่งได้ส่งได้อยู่
จากหนึ่งตาย
ผมว่าดันหลังพี่
เฮ้ยโอ้โหแม่งสแปมรอเลยว่ะเฮ้ยกี่สายมา
ไป
สวยสวยสวยเฮ้ยหลังโอ้โหเหี้ยสี่ตัวไอ้เหี้ยเอสี่วากิวน้องเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
Last player standing.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยโอ้ซิ่งซิ่งไอ้สัตว์ซิ่ง
ไปมาไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วเข้าหลังอีกแล้ว
ข้างหลังอีกแล้วเหรอ
ใช่เหรอได้ยินเหี้ย
หลอนไปแล้วหลอนมาแล้วผม
เสิร์ฟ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 เอาไงเอาไงได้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 เอ้ยพี่ขอสแกนตรงนี้เนี่ยพี่
มีคอน
ใช่
เอ้ยพี่พี่ พี่บุ๋มยิงคอนได้ไหมพี่
อ้าว เหี้ยไม่ทันละ
อุ้ย
สองตัวเลยปะ
สองตัวเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ชุบได้เจ๊
สวยสวยสวยพี่สวยสวยสวยผมเองผมเอง เจฟมันหลบอยู่พี่พี่พี่มันหลบอยู่
You will not kill my
สวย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  เฮ้ย สัตว์มาเร็วมากเลยเฮ้ยมันดันมิ้นมานะ
สแกนกลาง
เฮ้ยจีซ้ายตัวหนึ่งจีซ้ายตัวหนึ่ง โอ้โหพี่บูมมี
เฮ้ยชุบได้ชุบได้
เออโอเคโอเคชุบมาชุบมาชุบมาพี่
ดูให้ดูให้
สวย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  เปิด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 วอลเปิดวอลเปิดวอลเปิดวอล
นี่น้อง
พี่บูมลงไปวางได้พี่บูมอุ้ย
มองไม่เห็น
ด้านหลังพี่ด้านหลัง
ด้านหลังเหรอ
ด้านหลัง
หลังหลังนั่นจริง
ดูหลังให้ดูหลังให้
เฮ้ยหลังมาหลังมาน้อง สวยใต้หนึ่ง
สิบหลังแปดสิบ
เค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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยมีกูด้วยสัตว์ mark bomb หน่อยคนตายแล้ว mark bomb หน่อยบักพวก อุ้ย
mark อยู่ mark mark อยู่ mark อยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายแล้ว ตายหลังตัวท้ายหลังตัวท้าย เย้ เกมเส้น bro แต่เกมเส้น bro
ไปไหนพี่ ไปไหน
ไปวอล
มัวส่งไหมเขาเรียกว่าแบบ
แล้วผมไปรอ
แบบ
ผมไปยิงฟรีนัดหนึ่ง
Use your brain okay use your brain not your mouth
โซรุนแรง
พี่วอลบีนะ วอลเร็วเลย
เบลเล่เลยเนี่ยโอ้พูดแรงไปตัวเจฟถอยได้ถอยได้ถอยได้ มันโดนมันโดนมามันโดนมามันโดนมา
ลองกลางครับ แดงเข้าไปสองตัวสองตัว
ไม่มี
ถอยกลับต้น
โอ้ยกระถ่ายแยกเงานารูโตะเต็มเลยสามตัว
เข้าปะ
ใจเย็นเฮ้ยโอ้ ชิเจฟโคตรคมเพื่อนเจฟแดด
Spike planted.
ไวเปอร์นะ
โอ้
Remaining.
โอ้ my god Warwick insane ฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินไหมยิ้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 มหน่อยอ๋อ คมมากอันนี้เยี่ยมใช้หน่อย ตัวเจฟมีคนเฮ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเจฟเจฟเจฟใกล้แล้ว โอ้ มาถ้าเกิดใครสงสัยว่า snipe จริงเหรอเราแรกเป็นบทพิสูจน์ครับผมถ้าเกิดเข้ามาดูไม่ทันไม่เป็นไรไปย้อนดูได้ ผมเรียนรู้จากพวกมันมาหมดละกล้ามผมใหญ่มาก
ต้องการเวลา
ห้องการเวลาใช่พี่ผมเข้ามาบ่อยจัด
เดี๋ยวพี่บูม
เฮ้ยมา
มา
บีมาบีมา
พี่มาเหรอ
ปล่อยกลางนะปล่อยกลาง
เหลืองเหลืองสองตัวเหลืองสองตัว
ครบแล้วใช่ไหมครบยัง
ใช่ใช่เหลืองสองตัว
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวอีกคน
เยลโล่เยลโล่
One enemy remaining.
สวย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  ลูกตูดลูกตูด
เฮ้ย ข้างล่าง
นี่ลูกตูด
ตูดตูด
ว้าว my god insane พี่วอลมันไม่เช็คพี่เหรอพี่
เออไหนมันว่ามันโง่แล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮียพูดแรงไปพี่
เหรอเขาจะได้ยินได้ไง
อ๋อเฮียคงคงไม่ได้ยินหรอกแล้วคือมันพิมพ์มาคุยอะ
เขาอาจจะด่าเรา
อ๋อโอเค ยาอุ้ยเจ็บได้ตัวเดียวเองว่ะเพื่อนไอ้เหี้ยกูยิงนานไปหน่อยวะ
ตรงกลาง
เฮียมันรู้แน่
ไปละ
อุ้ย
มีวอลรีเทคมีวอลรีเทคบัสเปิดม่านดิ
ได้พี่เปิดแล้ว
สวยมันเข้าไม่ได้
เบลเบลเบลกล้าเบล
เบลตัวนึง
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้า
One enemy remaining.
โอ้ my god so good man ยังไม่ไหวกับพี่เอ๋ยเหรอวะตรงกลางอะ
อยากมาลอง
เอ้ยอยากมาลอง
ไอ้สัตว์ยิงศพกูด้วย
ยิงศพกูด้วย อยากมาลอง
ตัวกูวอบี
บัสเหมือนเดิมได้ไหมบัส
เออแล้ว
กล้าพี่อยากได้ติ ช่วยด้วยนะ
You want to play? Let's play.
เฮ้ย
เฮ้ยมันสแกนข้างหลังเหรอเพื่อนโชคดีเพื่อนโชคดีโชคดีเจฟเพื่อนเพื่อน love เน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 เจฟไป
มีชุบมีชุบ
กูอะไรกันเอากูไหมเอากูไหม
ทำไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
One enemy remaining.
เฮ้ยคุกคุกคุก
Down A.
ทำไม
โดนมันโดนทางอื่นมันตันหมดแล้ว
Revealing area.
ไม่มา
ยังอีกเหรอ
ผมดรอปพี่
เฮียยังวะ
Spike down A.
เฮ้ยเจฟ
เฮ้ยพี่เจฟ
อีกตัวนึงอีกสองตัวพี่สองตัวสามเลยสามตัวสามตัวพี่
เฮ้ยจะบอก
เฮ้ยบาส
ชั้นสองแบบนี้
พี่เอ๋ย
เฮ้ยบาส
One enemy remaining.
เฮ้ยจ้าเฮ้ยบาส
มันไม่เห็น
เรียนพี่เรียนหน้าผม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 จังหวะนี้แหละยาโอ้โหแล้วลงมาแทงมันแบบนินจาซะหน่อย
Defenders win.
เกือบแล้วไม่บอกอ่ะน้องพี่ได้ไม่ยิง
ถูกเลยเมื่อกี้ลงมาแบบนินจาเลยปักหัวเลยเมื่อกี้
สวยแล้ว